เอาครับพี่น้องครับสำหรับภารกิจของเราเมื่อนี้ครับสำหรับทีมงานแฮปปี้ของเรานะครับผมนี่
เจ้าไปก็ได้
กำลังทำการคัดเมล็ดนะครับ
เจ้าไปสิ
กับข้าวที่มีคุณค่าทางอาหารสูงครับผมนี่เนาะ เขาเรียกว่าธัญโอสถนะครับมะลิดำครับผมกข83นะครับหนองคาย62ครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาครับสวัสดีครับพี่น้องปองไปครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับผมจากช่อง YouTube Facebook Fanpage นะครับ และก็ TikTok ครับผมที่มีชื่อช่องว่า แฮปปี้ การเกษตร แชนแนลครับพี่น้องครับนี่เนาะเอาครับพี่น้องครับนี่ สำหรับตอนนี้ทีมงานเฮาทีมงานแฮปปี้นะครับ เพิ่นกำลังทำการคัดเมล็ดนะครับกับข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์ ที่ มีคุณค่าทางอาหารสูงนะครับซึ่งเป็นข้าวเจ้านะครับสีม่วงดำครับพี่น้องครับนั่นก็คือข้าวที่มีชื่อว่ามะลิดำครับซึ่งปกติแล้วพ่อแม่พี่น้องจักกันดีคือข้าวมะลิสีขาวครับ อยู่ที่นี่เรามีทั้งมะลิสีขาวมะลิสีดำแล้วก็มะลิสีแดงเนาะสำหรับคิวมันนี้คือมะลิสีดำครับ นี่ หลังจากที่ทำการคัดเมล็ดนะครับด้วยเครื่องจักรอันทันสมัยจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ เครื่อง คัดเมล็ดที่มีชื่อว่าไทเกอร์คาวาชิมะนี่พี่น้องให้เบิ่ง รุ่น SPF 600ครับนี่หลังจากทำการคัดแล้วครับพี่น้องครับนี่ พอถ้าคัดแล้วเป็นยังไงเนี่ยเอามีครับผมพี่น้องครับนี่เนาะ นี่คือ ที่เราคัดเมล็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนด้านนี้คือ เขาที่ว่าเต็มเมล็ดครับเขารีบๆว่าเต็มเมล็ด นี่เอาไปให้ไก่ครับ เล็ดลอด บ่สามารถที่เฮ็ดเป็นเมล็ดพันธุ์ได้ครับพี่น้องครับเนาะ ส่วนตรงนี้นี่ก็ ข้าวที่ทำการคัดเรียบร้อยแล้วนะครับเข้าไปเบิ่งอีกขั้นตอนหนึงสุดท้ายครับพี่น้องครับนี่มา เข้าเบิ่ง เอาครับพี่น้องครับนี่เป็นขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งของเราซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับผม โดยทีมงานแฮปปี้เรา จะสิทำการคัดเมล็ดนะครับ ปกติแล้วนะครับข้าวมะลิดำหรือว่ากข83เฮาเนี่ยสิมีลักษณะของเปลือกเมล็ดนะครับแล้วก็เมล็ดจะสีออกสีดำออกสีม่วงออกสีม่วงดำครับพี่น้องครับนี่เนาะแต่ว่ามันมีบางส่วนนะครับ ที่มีลักษณะเป็นสีขาวแบบนี้นะครับเกิดจากการปนในที่นี้อาจจะเป็นตรงที่บริเวณที่นาอะไรต่างๆ ของพี่น้องเกษตรกรนะครับที่เป็นเครือข่ายเฮาเนาะ แต่ในการปนนั้นนี่มีน้อยมากครับพี่น้องครับมีไม่ถึง 5% นะครับ แม่นสิจักเปอร์เซ็นต์กันแล้วแต่สำหรับทีมงานเราก็ทำการคัดนะครับเพื่อที่จะให้ครบ 100% ต่อไปนะครับ นี่นะครับเบิ่งครับสำหรับทีมงานเฮามีแต่ผู้ขยันขันแข็งเลยทีเดียวนะครับ เอาครับพี่น้องครับมาเบิ่งมุมทางด้านหนึ่งนะครับสำหรับทีมงานแฮปปี้เฮาในการคัดเมล็ดครับพี่น้องครับนี่มีความพิถีพิถันขนาดใดทีมงานเฮาใส่แว่นตากันทุกคนเลยทีเดียวนะครับ เนื่องจากว่า สิเห็นชัดเจนนะครับสำหรับเมล็ดสีดำนะครับ และก็เมล็ดที่ไม่ใช่เมล็ดสีดำนะครับสำหรับข้าวที่มีชื่อว่ามะลิดำหรือว่ากข83ครับพี่น้องครับนี่เนาะสำหรับออเดอร์นี่ครับมีพี่น้องเกษตรกรนะครับ ผมสั่งตรงมาจาก นครหลวงเวียงจันทน์นะครับ ผมนี่เนาะให้ไปส่งอยู่หนองคายว่าซั่นนะครับ ทั้งหมด 250 กิโลกรัมนะเอาท้ายสุดฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะได้พันธุ์ข้าวนะครับ ที่มีชื่อสายพันธุ์ว่ากข83นะครับ หรือว่าข้าวมะลิดำนะครับ ผมนี่เนาะ เพื่อสิเอาไปทำการเพาะปลูกนะครับ ในช่วงนาปีนี้นะครับ ในช่วงหน้าปีหรือว่าในช่วงของนาปรังรอบที่2นะครับ ทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ทั่วโลกนะครับแฮปปี้การเกษตรนะครับ สามารถที่ส่งได้นะครับ ผมสั่งจองกันเข้ามา 3 หมายเลขโทรศัพท์ครับ 0899428684 ครับ 0925164252 นะครับ แล้วก็ 0650495999 นะครับ เอาจังไดฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับ ผมเอาครับสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยวันใจเกษตรพร้อมทีมงานแฮปปี้การเกษตรนะครับขออำลาพาจากพี่น้องปองไปไปเพียงเท่านี้ครับผมเพราะจะทำการรีบเร่งในการคัดเมล็ดนะครับ ให้พี่น้องปองไปทางประเทศลาวเพิ่นเนาะนครหลวงเวียงจันทน์นะครับสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องครับนี่เนาะ โอ้ยเบิ่งไงเบิ่งไงคัดแล้วครับพี่น้องครับเป็นตาสอนให้ครับ ผมมะลิดำหรือว่ากข83ครับผม